อ่า นี่คือมันมะเขือนะคะมีดอกแล้วค่ะ
มัน โอ้เป็นหน่วยแล้ว
มีหน่วยน้อยแล้วนะคะ
เป็นหน่วยน้อยแล้วนะคะ
มีหน่วยน้อยแล้วนะคะ
อันนี้ต้นบักพริกเด้อค่ะ
อ่ามันไปเรื่อยๆนะคะ
มันต้นน้อยโพดค่ะ
อ่าไว้นะคะ
บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดนะคะ
ตั้งแต่สองสามมือ
เดี๋ยวมาพากันมาเบิ่งนะคะ
สองมือที่แล้วนะคะสองมือที่แล้วนะคะค่ะขออนุญาตกลับ สวัสดีค่ะนะคะมื้อนี้ก็กลับมาฮอดบ้านนะคะ
สวัสดีค่ะ กลับจากโรงเรียนกับฟ้าวมาเบิ่งนะคะ
ก็ฝากไปเมืองนะคะ
มาเบิ่งต้นไม้นะคะที่เจ้าของปลูกไว้นะคะ
อ่าสวนนะคะสวนที่ปลูกพริกพริกอ่าพริกนะคะ อันนี้พริกต้นเล็กมากนะคะ
ต้นน้อยโพดค่ะจักสิรอดบ่รอดเด้อบัดทีนี้
ตอนนี้กำลังปิดขี้ดินอยู่นะคะ
นะคะ เดี๋ยวรอเบิ่ง
เพราะว่าพริกต้นน้อยแห้งนะคะ
อันนี้เราก็ปลูกได้สามมื้อ
คืนก่อนก็ลิ้นเบิดคืนค่ะ ลิ้นเบิดคืนก็ลิ้นแห้งอยู่นะคะแต่ว่าก็บ่พอได้เป็นน้ำเป็นเนื้อนะคะ
จักสิยังบ่ยังเด้อค่ะนี่เพราะว่า รอฝนนะคะ เดี๋ยว
อันนี้นะคะ นะคะ
อันนี้ต้นบักหุ่งนะคะ ต้นบักหุ่ง
อ๋อมีต้นบักฮุ่งอยู่นี่นำนะคะอยากว่าแต่บ่มีนะคะ
ดู
บักฮุ่งต้นใหญ่นะคะนะคะบักฮุ่งต้นใหญ่
ต้นบักนาวนะคะ ปลูก
ท่านได้ฟื้นไปเลยค่ะพริกล้อล้อเมืองวานะคะจะฟื้นบ่นะคะฟื้นบ่เพราะว่า
ถ้าฝนตกลงมาก็สิชุ่มฉ่ำได้จักหน่อยนะคะ
อ่าอากาศร้อนแฮงค่ะร้อนแฮงแล้วก็ฝนก็บ่ตกนะคะต้นใหญ่แล้วค่ะอ่ามะละกอนะคะมะละกอต้นใหญ่แล้วนะคะตะไคร้นะคะ
ต้นใหญ่
ขอบพระคุณนะคะที่รับนี่ค่ะ
กระเจียวนาสิรอดบ่นี่
อันนี้มะละกอธรรมดานะคะ
อันนี้บักหุ่งพันธุ์ธรรมดา
พันธุ์ธรรมดา
อันนี้เป็นดอก
นะคะ อ่ามะเขือ
มะเขือเป็นดอกแล้วนะคะ
นะคะ
ผมใหญ่ค่ะค่ะ บักนาวผมใหญ่ค่ะ นะคะ มาเบิ่งพริกบัดนี้
แล้วก็อันนี้คือพริกนะคะ พริกขาวนะคะ
ฝนก็แดดก็ร้อนแรงนะคะอ้าว
พริกนะคะพริก
อบอ้าว
อันที่ซุ่มๆนี่คือหดเอานะคะอ่าเป็น
อบอ้าว ติดดินคักแน่ค่ะต้นน้อยหลายนะคะ
อ่าพริกนะคะพริกเอามาปลูกสองมือก้อนนะคะอ่าวันอาทิตย์นะคะ
ต้นน้อยหลาย
วันนี้ก็วันอังคารนะคะ
นะคะติดดินเลย ฝนก็บ่ตกเลยค่ะฝนบ่ตกเลย
อ่าได้สองวันนะคะ อ่าพริกอ่าพริกนะคะ อันนี้พริกต้นเล็กมากนะคะ
ต้นน้อยโพดค่ะจักสิรอดบ่รอดเด้อบัดทีนี้
ตอนนี้กำลังปิดขี้ดินอยู่นะคะ
นะคะ เดี๋ยวรอเบิ่ง
เพราะว่าพริกต้นน้อยแห้งนะคะ
อันนี้เราก็ปลูกได้สามมื้อ
ชมคลิปจนจบขอบคุณค่ะนะคะ เป็น
ติดดินคักแน่ค่ะต้นน้อยหลายนะคะ
อ่าพริกนะคะพริกเอามาปลูกสองมือก้อนนะคะอ่าวันอาทิตย์นะคะ
ต้นน้อยหลาย
วันนี้ก็วันอังคารนะคะ
นะคะติดดินเลย ฝนก็บ่ตกเลยค่ะฝนบ่ตกเลย
อ่าได้สองวันนะคะ อ่าท่านได้ฟื้นไปเลยค่ะพริกล้อล้อเมืองวานะคะจะฟื้นบ่นะคะฟื้นบ่เพราะว่า
ถ้าฝนตกลงมาก็สิชุ่มฉ่ำได้จักหน่อยนะคะ
อ่าอากาศร้อนแฮงค่ะร้อนแฮงแล้วก็ฝนก็บ่ตกนะคะ
มะเขือ
ฝนก็บ่ตกอันมีแต่ลมค่ะ มีแต่ลมแล้วก็ฟ้าร้องนะคะ แต่ว่าบ่มีฝนค่ะบ่มีฝน
อุ๊ย ปลา
อ่า นี่คือมันมะเขือนะคะมีดอกแล้วค่ะ
มัน โอ้เป็นหน่วยแล้ว
มีหน่วยน้อยแล้วนะคะ
เป็นหน่วยน้อยแล้วนะคะ
มีหน่วยน้อยแล้วนะคะ
อันนี้ต้นบักพริกเด้อค่ะ
อันนี้ไปเรื่อยๆนะคะ
มันต้นน้อยโพดแดดก็ร้อนแรงนะคะอ้าว
อ่าพริกนะคะพริก
อบอ้าว
อันที่ซุ่มๆนี่คือหดเอานะคะ
อบมะเขือ
อ่าค่ะ ฝนก็บ่ตกอันมีแต่ลมค่ะ มีแต่ลมแล้วก็ฟ้าร้องนะคะ แต่ว่าบ่มีฝนค่ะบ่มีฝน
อุ๊ย ปลา
ค่ะ
เขือ
ฝนก็บ่ตก อันมีแต่ลมค่ะ มีแต่ลมแล้วก็ฟ้าร้องนะคะ แต่ว่าบ่มีฝนค่ะบ่มีฝน
อุ๊ยปลา
ต้นมะนาวนะคะ
ก่อนสิเข้านะคะ มาเบิ่งต้นไม้กับผ่านต้นบักนาว
ต้นมะนาวนะคะต้นมะนาวนะคะ
อุ้ยสะอ่อนหน่วยบักนาวค่ะพุ่นน่ะ
ค่ะ บักนาวก็ค่อนต้นมะนาวนะคะ
ก่อนสิเข้านะคะ มาเบิ่งต้นไม้กับผ่านต้นบักนาว
ต้นมะนาวนะคะต้นมะนาวนะคะ
อุ้ยสะอ่อนหน่วยบักนาวค่ะพุ่นน่ะ
ค่ะ บักนาวก็ค่อนเป็น
ติดดินคักแน่ค่ะ
อ่าพริกนะคะพริกเอามาปลูกสองมื้อก่อนนะคะ
ต้นน้อยหลายนะคะ
อ่าวันอาทิตย์นะคะ
ต้นน้อยหลาย
วันนี้ก็วันอังคารนะคะ
นะคะติดดินเลย ฝนก็บ่ตกเลยค่ะฝนบ่ตกเลย
อ่าได้สองวันนะคะ อ่าไปนะคะ อ่าภาษาอีสานก็สิเอิ้นว่าดกนะคะ นะคะ ดกหลายนะคะ
นะคะ
อ่าลูกแล้วก็มีน้ำเยอะนะคะ มีน้ำเยอะก็รอนะคะรอฝนนะคะ
โอเค
ฝนก็ทันได้ตกนะคะก็ยังรอฝนต่อไปนะคะอันนี้คือ
อันนี้บักบักฮุ่งเตี้ยค่ะเตี้ยคักอีหลีค่ะติดดิน
อ่ามะละกอเตี้ยนะคะ เตี้ยอีหลีค่ะ เตี้ยติดดิน
ดู
อ่าอันนี้ซูมให้มึงนะคะ
ดูต้นบักพริก
ซูมให้มึงอันนี้ก็จะค่ะฝนก็บ่ตก
เขือ
อันมีแต่ลมค่ะ มีแต่ลมแล้วก็ฟ้าร้องนะคะ แต่ว่าบ่มีฝนค่ะบ่มีฝน
อุ๊ยปลา
ข้างที่จะดกค่ะปีนี้ดกมากนะคะ
ดกคักเด้อค่ะนะคะ
ดกเยอะมากนะคะ หลายท่านได้ฟื้นไปเลยค่ะพริกล้อล้อมึงวา
ถ้าฝนตกลงมาก็สิชุ่มฉ่ำได้จักหน่อยนะคะ
นะคะจะฟื้นบ่นะคะฟื้นบ่เพราะว่า อ่าอากาศร้อนแฮงค่ะร้อนแฮงแล้วก็ฝนก็บ่ตกนะ
ดู
อ่าอันนี้ซูมให้มึงนะคะ
ดูต้นบักพริก
ซูมให้มึงอันนี้ก็จะนะคะอ่าภาษาอีสานก็สิเอิ้นว่าดกนะคะ นะคะ ดกหลายนะคะ
นะคะ
อ่าลูกแล้วก็มีน้ำเยอะนะคะ มีน้ำเยอะไว้นะคะ
ค่ะบ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดนะคะ
ตั้งแต่สองสามมื้อ
เดี๋ยวมาพากันมาเบิ่งนะคะ
สองมื้อที่แล้วนะคะสองมื้อที่แล้วนะคะ ค่ะ ขออนุญาตกลับไปนะคะอ่าภาษาอีสานก็สิเอิ้นว่าดกนะคะ นะคะ ดกหลายนะคะ
นะคะ
อ่าลูกแล้วก็มีน้ำเยอะนะคะ มีน้ำเยอะพริกขาวนี่ซื้อมาปลูกด้วยค่ะอันนี้พริกขาวเหมือนกันนะคะ
ตกบ่แรงดอกค่ะนะคะ อันนี้ต้นบักพริก
พริกขาวเพิ่นพริกขาวนะคะแซ่บนะคะ
พริกขาวค่ะ
หอมนะคะ
ส่วนมากปลูกพริกขาว
อ่าแล้วก็มีพริกขี้หนูสวนนะคะอันนี้คือมะเขือนะคะ
โอ้ย ดูค่ะดูดูดู
อันนี้พริกด้วยค่ะต้นติดดินอยู่เนี่ยนะคะท่านได้ฟื้นไปเลยค่ะพริกล้อล้อมึงวา
ถ้าฝนตกลงมาก็สิชุ่มฉ่ำได้จักหน่อยนะคะ
นะคะจะฟื้นบ่นะคะฟื้นบ่เพราะว่า อ่าอากาศร้อนแฮงค่ะร้อนแฮงแล้วก็ฝนก็บ่ตกนะเป็น
ติดดินคักแน่ค่ะ
อ่าพริกนะคะพริกเอามาปลูกสองมื้อก่อนนะคะอ่าวันอาทิตย์นะคะ
ต้นน้อยหลายนะคะ ต้นน้อยหลาย
วันนี้ก็วันอังคารนะคะ
นะคะติดดินเลย ฝนก็บ่ตกเลยค่ะฝนบ่ตกเลย
อ่าได้สองวันนะคะ อ่า ก็รอนะคะรอฝนนะคะ
โอเค
ฝนก็ทันได้ตกนะคะก็ยังรอฝนต่อไปนะคะ
อันนี้บักบักฮุ่งเตี้ยค่ะเตี้ยคักอีหลีค่ะติดดิน
อันนี้คือ อ่ามะละกอเตี้ยนะคะ เตี้ยอีหลีค่ะ เตี้ยติดดินท่านได้ฟื้นไปเลยค่ะพริกล้อล้อมึงวา
ถ้าฝนตกลงมาก็สิชุ่มฉ่ำได้จักหน่อยนะคะ
นะคะจะฟื้นบ่นะคะฟื้นบ่เพราะว่า อ่าอากาศร้อนแฮงค่ะร้อนแฮงแล้วก็ฝนก็บ่ตกนะคะ
มะเขือ
ฝนก็บ่ตก อันมีแต่ลมค่ะ มีแต่ลมแล้วก็ฟ้าร้องนะคะ แต่ว่าบ่มีฝนค่ะบ่มีฝน
อุ๊ยปลา
สวัสดีค่ะนะคะมื้อนี้ก็กลับมาฮอดบ้านนะคะ
สวัสดีค่ะ กลับจากโรงเรียนกับฟ้าวมาเบิ่งนะคะ
ก็ฝากไปเมืองนะคะ
มาเบิ่งต้นไม้นะคะที่เจ้าของปลูกไว้นะคะ
อ่าสวนนะคะสวนที่ปลูกพริก คืนก่อนก็รินเบิดคืนค่ะรินเบิดคืน ก็รินแฮงอยู่นะคะแต่ว่าก็บ่พอได้เป็นน้ำเป็นเนื้อนะคะ
จักสิยังบ่ยังเด้อค่ะนี่เพราะว่า รอฝนนะคะ
อันนี้พริกขาวนี่ซื้อมาปลูกด้วยค่ะอันนี้พริกขาวเหมือนกันนะคะ
เด็ดตกบ่แห้งดอกค่ะนะคะ อันนี้ต้นบักพริก
พริกขาวเพิ่น พริกขาวนะคะแซ่บนะคะหอมนะคะ
พริกขาวค่ะ ส่วนมากปลูกพริกขาว
อ่าแล้วก็มีพริกขี้หนูสวนพริกอ่าพริกนะคะอันนี้พริกต้นเล็กมากนะคะ
โอ้ ต้นน้อยโพดค่ะจักสิรอดบ่รอดเด้อบัดทีนี้
ตอนนี้กำลังปิดขี้ดินอยู่นะคะ
นะคะ เดี๋ยวรอมึง
เพราะว่าพริกต้นน้อยแห้งนะคะ
อันนี้เขาก็ปลูกได้สามมื้อ
ไอ้นะคะ อ่าภาษาอีสานก็สิเอิ้นว่าดกนะคะ นะคะดกหลายนะคะ
นะคะ
อ่าลูกแล้วก็มีน้ำเยอะนะคะมีน้ำเยอะค่ะฝนก็บ่ตก
เขือ
อันมีแต่ลมค่ะมีแต่ลมแล้วก็ฟ้าร้องนะคะแต่ว่าบ่มีฝนค่ะบ่มีฝน
อุ๊ย ปลา
กล้องนะคะกับกล้องนิดนึงนะคะ ค่ะ เท่ากับ นะคะ ยางมานะคะกับสิพาน
เดิมนะคะนะคะ
สวัสดีค่ะนะคะมื้อนี้ก็กลับมาฮอดบ้านนะคะ
สวัสดีค่ะ กลับจากโรงเรียนกับฟ้าวมาเบิ่งนะคะ
ก็ฝากไปเมืองนะคะ
มาเบิ่งต้นไม้นะคะที่เจ้าของปลูกไว้
อ่าสวนนะคะสวนที่ปลูกพริกเป็น
ติดดินคักแน่ค่ะต้นน้อยหลายนะคะ
อ่าพริกนะคะพริกเอามาปลูกสองมื้อก่อนนะคะ อ่าวันอาทิตย์นะคะวันนี้ก็วันอังคารนะคะ
ต้นน้อยหลาย นะคะติดดินเลย ฝนก็บ่ตกไหมค่ะฝนบ่ตกเลย
อ่าได้สองวันนะคะ อ่าชมคลิปจนจบขอบคุณค่ะนะคะ ไว้นะคะ
อ่า บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดนะคะ
ตั้งแต่สองสามมือ
เดี๋ยวมาพากันมาเบิ่งนะคะ
สองมือที่แล้วนะคะ สองมือที่แล้วนะคะ ค่ะ ขออนุญาตกับต้นมะนาวนะคะ
ก่อนสิเข้านะคะ มาเบิ่งต้นไม้กับผ่านต้นบักนาว
ต้นมะนาวนะคะต้นมะนาวนะคะ
อุ้ย สะออนหน่วยบักนาวค่ะ พู้นน่ะ
ค่ะ มะนาวกับความท่านได้ฟื้นไปเลยค่ะพริกล้อล้อมึงวา
ถ้าฝนตกลงมาก็สิชุ่มฉ่ำได้จักหน่อยนะคะ
นะคะจะฟื้นบ่นะคะฟื้นบ่เพราะว่า อ่าอากาศร้อนแห้งค่ะร้อนแห้งแล้วก็ฝนก็บ่ตกไหนนะคะ อ่าภาษาอีสานก็สิเอิ้นว่าดกนะคะ นะคะดกหลายนะคะ
นะคะ
อ่าลูกแล้วก็มีน้ำเยอะนะคะมีน้ำเยอะต้นมะนาวนะคะ
ก่อนสิเข้านะคะ มาเบิ่งต้นไม้กับผ่านต้นบักนาว
ต้นมะนาวนะคะต้นมะนาวนะคะ
อุ้ย สะออนหน่วยบักนาวค่ะ พู้นน่ะ
ค่ะ มะนาวกับความพริกขาวนี่ซื้อมาปลูกด้วยค่ะอันนี้พริกขาวเหมือนกันนะคะ
ตกบ่แห้งดอกค่ะนะคะ อันนี้ต้นบักพริก
พริกขาวเพิ่น พริกขาวนะคะแซ่บนะคะหอมนะคะ
พริกขาวค่ะ ส่วนมากปลูกพริกขาว
อ่าแล้วก็มีพริกขี้หนูสวนกะล้อนะคะล้อฝนนะคะฝนกะทันได้ตกนะคะ
โอเค
ก็ยังรอฝนต่อไปนะคะอันนี้คือ
อันนี้บักบักฮุ่งเตี้ยค่ะเตี้ยคักอีหลีค่ะติดดิน
อ่ามะละกอเตี้ยนะคะเตี้ยอีหลีค่ะเตี้ยที่ดินพริกขาวนี่ซื้อมาปลูกด้วยค่ะอันนี้พริกขาวเหมือนกันนะคะ
ตกบ่แห้งดอกค่ะนะคะ อันนี้ต้นบักพริก
พริกขาวเพิ่น พริกขาวนะคะแซ่บนะคะหอมนะคะ
พริกขาวค่ะ ส่วนมากปลูกพริกขาว
อ่าแล้วก็มีพริกขี้หนูสวนกะล้อนะคะล้อฝนนะคะฝนกะทันได้ตกนะคะ
โอเค
ก็ยังรอฝนต่อไปนะคะอันนี้คือ
อันนี้บักบักฮุ่งเตี้ยค่ะเตี้ยคักอีหลีค่ะติดดิน
อ่ามะละกอเตี้ยนะคะเตี้ยอีหลีค่ะเตี้ยที่ดินพริกอ่าพริกนะคะอันนี้พริกต้นเล็กมากนะคะ
ต้นน้อยโพดค่ะจักสิรอดบ่รอดเด้อบัดทีนี้
ตอนนี้กำลังปิดขี้ดินอยู่นะคะ
นะคะ เดี๋ยวรอมึง
เพราะว่าพริกต้นน้อยแห้งนะคะ
อันนี้เขาก็ปลูกได้สามมื้อ
กล้องนะคะกับกล้องนิดนึงนะคะ ค่ะ เราก็นะคะ ย่างมานะคะก็สิผ่านพริก
เหมือนเดิมนะคะนะคะ
อ่า พริกนะคะ อันนี้พริกต้นเล็กมากนะคะ
ต้นน้อยโพดค่ะจักสิรอดบ่รอดเด้อบัดทีนี้
ตอนนี้กำลังปิดขี้ดินอยู่นะคะ
นะคะ เดี๋ยวรอมึง
เพราะว่าพริกต้นน้อยแฮงนะคะ
อันนี้เขาก็ปลูกได้สามมื้อ
สวัสดีค่ะนะคะ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้ก็กลับมาฮอดบ้านนะคะ
กลับจากโรงเรียนกับฟ้าวมาเมืองนะคะ
ก็ฝากไปเมืองนะคะ
มาเมืองต้นไม้นะคะที่เจ้าของปลูกไว้นะคะ
อ่าสวนนะคะสวนที่ปลูกพริกไว้นะคะ อ่า ภาษาอีสานก็สิเอิ้นว่าดกนะคะ นะคะ ดกหลายนะคะ
นะคะ
อ่า ลูกแล้วก็มีน้ำเยอะนะคะ มีน้ำเยอะ อ่า นี่คือมะมะเขือนะคะมีดอกแล้วค่ะ
มัน โอ้เป็นหน่วยแล้ว
มีหน่วยน้อยแล้วนะคะ
เป็นหน่วยน้อยแล้วนะคะ